สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้าเดชวันนี้ก็น้าเดชก็มาคุย กันเรื่องของ คดีน้องชมพู่ต่อนะครับว่าไปถึงไหนแล้วจะจับผู้ ที่ทำผิดได้หรือเปล่ายังไงนะครับวันนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจเอก สุวัสด์แจ้งยอดสุขก็ได้แถลงข่าวหลายเรื่องแต่ใน ก็มีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้องชมพู่ด้วยนะครับนี่ผู้สื่อข่าวก็ถาม ว่าคดีของน้องชมพู่เนี่ยไปถึงไหนแล้ว ผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติก็กล่าวว่าคดีของน้องชมพู่นี่ก็ยังดำเนินการอยู่ต่อไปอย่างประมาณนั้นตำรวจก็ยังทำคดีอยู่ ไม่ได้หยุดไม่ได้อะไร ก็มีใครบางคนออกมาบอกว่าออกข่าวบอกว่าวันที่15นี่จะมีการจับกันจะมีการออกหมายจับใครบางคน ทางผู้ บัญชาการตำรวจก็บอกว่าไม่มี อย่างนี้ไม่มียังทางตำรวจยังไม่ได้ออกหมายยังไม่ได้เรียกใครอะไรมาเลยแต่ทางคดีก็กำลังทำกันอยู่กำลังดำเนินกันอยู่ยังไม่มีอะไร ไม่มีทางตำรวจยังไม่มีออกมาพูดอะไร ก็ต้องคอยพยานหลักฐานอะไรกันต่อไปก็ว่ากันอย่างนั้น ตำรวจก็ไม่ได้บอกว่าตำรวจก็บอกว่ายังไม่ได้ออกหมายจับใคร ยังไม่ได้บอกว่าคนนั้นคนนี้กระทำความผิดแล้วจะออกหมายจับยังไม่มี ตำรวจก็บอกว่ายังไม่ได้จับใคร จะจับอะไรยังไงเดี๋ยวคงจะคุยกัน ทีหลังนะก็ว่ากันไปตรงนั้นนะก็ว่ากันไป แต่ตำรวจก็ทำงานกันอยู่แหละครับตำรวจก็ทำงานกันอยู่ไม่ได้หยุดคดีนี้ก็ต้องดำเนินกันไปต่อนะครับ เพียงแต่ว่ารออย่างเดียว รอหาพยานหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นตำรวจเขาก็ว่ากันไป นี่ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจก็บอกว่า อะไรที่พูดได้ ก็จะพูดอะไรที่พูดไม่ได้ก็จะไม่บอกใช่ตำรวจก็จะปิดไว้เลยนะความรู้ความลับอันนี้ในเรื่องของ เอกสารทางราชการการสอบสวนพยานหลักฐานเรื่องคดีอะไรมันออกมาเปิดเผยไม่ได้ไอ้นั่นเขาบอกไม่ได้ถ้าบอกได้เขาก็บอกได้เท่าที่เขาพูดได้ถ้าพูดแล้วไม่ทำให้เสียรูปคดีอะไรนี่ก็ ท่านบอกว่า ก็จะไม่พูดพูดแต่ว่าที่พูดได้ประมาณนั้นนะครับว่าตอนนี้พยานหลักฐานก็กำลังรวบรวมกันอยู่ นะครับรวบรวมกันอยู่ก็ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วประมาณ เกือบ 100% แล้วแหละว่างั้นแต่กำลังจะ หาหลักฐานอะไรไปบางอย่างอยู่นะครับบางอย่างอยู่เพื่อที่ให้รัดกุม เพราะว่าท่านบอกว่าอะไรที่แจ้ง อะไรที่ แจ้งกล่าวหาใครต้องมีหลักฐานพยานเพียงพอไม่นั้นเดี๋ยว เกิดศาลไม่อนุมัติอะไรขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยทีนี้ <laughs> ต้องหาพยานหลักฐานอะไรขึ้นมาใหม่ก็ว่ากันไปนะครับการแจ้งข้อกล่าวหาใครมันต้องมีพยานมันต้องมีหลักฐานมันต้องมีอะไรชัดเจนนะครับมันต้องทำกันแต่คดีของ น้องชมพู่เนี่ยมันก็นานแน่นอน ก็ปีแล้ว ก็ปีแล้ว ก็ เรียกว่าคดีนี้คือ ผู้ร้ายผู้ร้ายผู้ที่กระทำความผิด คือไม่ได้ทิ้ง หลักฐานอะไรไว้เลยโอ้แสดงว่ามัน เป็นคดีที่สืบกันยากสักนิดหนึ่งถึงอันนี้แต่ตำรวจก็ท่านก็บอกว่าพยายามทำอยู่ คิดว่าคงไม่นานคงจบคงจบอันนี้คดีนี้คงจบแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร ท่านบอกว่าตอนนี้มันก็ มา200 กว่าวันแล้วนะ200 กว่าวันแล้ว จะมีข้อกล่าวหาใครท่านบอกว่า ก็ต้องมีพยานหลักฐาน ท่านบอกว่านี้ท่านบอกว่านี้ ท่านบอกว่าหากมีใครสักคนเนี่ยพาเด็ก ไปทิ้งไว้ที่รู้ว่า ทิ้งหมายถึงทิ้งไว้บนเขานะน่าจะเป็นอย่างนั้น คือรู้ว่าหรือเล็งเห็นผลว่าการทำอย่างนั้นอาจทำให้เด็ก เสียชีวิตได้หมายความว่านี่น้องชมพู่เนี่ย ว่า ถ้าพาน้องชมพู่ไปทิ้งไว้บนเขาหรือไปทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเล็งเห็นว่าเด็กอาจจะเสียชีวิตได้เนี่ยนี่เนี่ยจะโดนคดียังไงบ้างจะโดนข้อหาอะไรบ้างเนี่ยก็รู้กันนะ จะโดนอะไรก็ไม่รู้นะเน็ตก็ไม่รู้ได้ก็ว่าไปอย่างนั้นก็พยายามตำรวจก็ตั้งข้อหาเลย อาจจะพยายามฆ่าหรือเปล่าหรือว่า ตั้งใจหรือเปล่าหรือไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยไม่รู้นะเด็กก็ไม่รู้ได้นั่นว่ากันไปทางตำรวจก็ว่ากันไปนะครับ พอมาถึงตอนนี้ก็ นักข่าวเขาก็อาจจะรู้เลยว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าตำรวจรู้เลยดิอาจจะรู้เลยว่า รู้ตัวบุคคลแล้วแหละว่าเป็นใครยังไงอันนี้ก็ท่านก็ไม่ตอบนะท่านตอบไม่ได้ของนี้ตอบไม่ได้มันก็ค่อยๆว่ากันไป ว่าใครผิดใครถูกก็ตรงนั้นก็ว่ากันไปทั้งนั้น ว่าไปตามพยานหลักฐานนะครับ นี่ก็ท่านก็มาบอกว่า พูดว่าไงบ้าง พูดว่ามีผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามันมีใครบางคนน่ะก็คือหมายถึงว่า เรียกว่าร้อนตัว <laughs> ประมาณนั้นนะ พอได้ข่าวว่าเฮ้ย ตำรวจจะออกหมายจับ ตำรวจจะออกหมายจับแล้วทีนี้ทำไมทำเรื่องไปที่ศาลเลยอันนี้ประมาณนั้นเนี่ยมีใครบางคนทำประมาณนี้นะ ก็ข่าวๆก็ออกกันบ้างแล้วเนี่ย เด็กก็ไม่พูดเลยนะเรื่องนี้ ท่านก็บอกว่าการสู้คดีเนี่ย มันก็มีสองทางไงนะก็คือหนึ่งก็ทางศาลที่เราก็ทำกันมา ก็ทางศาลก็คือใครทำผิดทำอะไรก็ว่าไปที่ศาลศาลก็ตัดสินว่าไงก็ว่ากันไปอย่างนั้น แล้วอีกอย่างที่มันเป็นเรื่องของสมัยปัจจุบันเนี่ยนะก็คือโลกของโซเชียล ท่านก็ว่างั้นโซเชียลก็จะว่าอะไรก็ว่าไปแต่ตำรวจเขาก็ทำไปตาม ที่มีพยานหลักฐานก็หาพยานหลักฐานกันมาทางโซเชียลเขาก็สู้กันไปทางโซเชียลก็ว่าไปทางนั้นนะท่านก็ว่าอย่างนั้นนะแต่เราก็ต้องไปทางศาลเลยนะผิดถูกมันก็อยู่ที่ศาลนั่นแหละถึงอยู่ที่ตำรวจก็ต้องดำเนินไปตามขั้นตอนของมันท่านก็บอกว่าอย่างนั้น ก็ใครว่าอะไรก็ว่ากันไปท่านก็ว่าอย่างนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของ น้องชมพู่ก็เรียกว่าใกล้เข้ามาแล้วแหละประมาณนั้นใกล้เข้ามาแล้วนี่ก็เป็นข่าวคราว คิดว่าคงไม่นานอ่ะคิดว่าคงไม่นานน่าจะรู้แล้วแหละ ตอนนี้ก็ มันก็พูดข่าวเขาบอกรู้แล้วเขาคงรู้แล้วว่าเอ๊ะตำรวจรู้คงจะรู้แล้วแหละว่าตัว ของใครบ้างเนี่ยจะมีกี่คนอาจจะมากกว่าหนึ่งคนนะอาจจะมากกว่าหนึ่งคน เห็นว่าอย่างนั้นนะก็ไม่รู้กันไปไม่รู้แหละว่ากันไปตรงนั้นมีใครบ้างอะไร ก็ว่ากันไปตรงนั้น นี่ก็เรื่องของ น้องชมพู่ว่า ไม่มีการจับ ไม่มีการออกหมายจับใครในวันที่เท่าไหร่วันที่15ที่มี15เนี่ยไม่มี แต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่ถ้ามีพยานหลักฐานครบเรียบร้อยก็ไม่แน่อาจจะเพราะยังเหลืออีกหลายวันมันก็ไม่แน่บางทีอาจจะตำรวจเขาก็บอกไปไงว่าไม่มีแต่เกิดมีขึ้นมาก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เลยแต่เอาว่าไปตรงนั้น พอเหมือนกันบอกว่าพอมีข่าวมาว่าจะจับก็เนี่ยมีใครบางคนก็ ร้อนเนื้อร้อนตัวเหมือนแต่ตำรวจก็ว่าไงมีผู้สื่อข่าวก็ถาม แบบนี้ก็แล้วแต่ใครนี่ตำรวจบอกว่าเอ้ยไม่มีการจับ ก็อาจจะนิ่งไป ก็อาจจะมีการจับขึ้นมันก็ได้ก็หลักฐานก็อาจจะปลอมแล้วก็ได้ก็ไม่แน่ก็ว่าไป พอถึงตอนนั้นแล้ว ผู้สื่อข่าวนักข่าวก็วิ่งลงวิ่งกันวุ่นเนี่ยทีนี้เพราะว่ามันอยู่ๆก็ปุ๊บมาเลยอะไรมานี้ ก็ว่าไปแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่อง ก็คือเรื่องของการตัดไม้ อันนี้คดีเรื่องการตัดไม้นะที่เราก็รู้กันแล้วที่บ้านกุกอกนั่นแหละว่ามีใครบ้างนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของก็บอกว่าเป็นเรื่องของการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมที่ว่ามีการรุกป่า ตอนนี้คดีก็ต้องเตรียมอันนี้คดีก็รู้เลยว่าเป็นคดีที่ว่าที่บ้านกุกอกที่ว่า ลุงพลแล้วก็หลายๆคนนะที่ว่าก็ตัดไม้นะ ก็ตัดไม้เดี๋ยวว่าอันนี้ข่าวก็ออกมาแล้วแหละอันนี้คุยได้พูดได้นะชื่อได้ ก็ออกมาแล้วก็เขาบอกว่าก็เตรียมที่จะโอน คดีเนี่ยของลุงเนี่ย กับพวกเนี่ย จากสภ.กกตูมเนี่ยนะไปที่ไหนไปที่ส่วนกลาง อันนี้ก็เป็นการ พูดของ พลตำรวจตรีพิทักษ์พลตำรวจตรีพิทักษ์นะ อุทัยธรรมนะครับผู้บังคับการปตส.นะครับเขาก็กล่าวว่าอย่างนี้ครับ เขากล่าวว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทำเรื่อง การทำเรื่องโอนคดีจากสภ.กกตูมเนี่ย ไปที่ส่วนกลางต้องไปที่กรุงเทพแล้วแหละโอ้คดีนี้ใหญ่โต แล้วเห็นว่าคดีที่นี่ใหญ่โตไม่ใช่ธรรมดาเลย ถ้าคดีถ้าโอนไปส่วนกลางแสดงว่าคดี ใหญ่คดีร้ายแรง หรือจะไม่ร้ายแรงก็แล้วแต่นะเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีงานเยอะก็ว่าไปแต่นั้นว่าไป เขาเห็นว่าจะภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์กว่าๆนี้กำลังดำเนินการอยู่ ตอนนี้ก็ ทำกันอยู่แหละคดีนี้มีก็บอกมีความซับซ้อนมากก็ไม่รู้นะก็ว่าไปเจ้าหน้าที่ก็ว่างั้นแต่พยานหลักฐานก็บอกว่า มีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับเราก็เห็นกันอยู่นะพยานหลักฐานชัดเจน มีการมีคลิปมีอะไรก็เรียบร้อยนะนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็สภ.กกตูมก็ว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอเขาบอกว่าที่ว่าที่โอนไปส่วนกลาง บอกเขาอาจจะมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ มีคดีเยอะแยะมากมายที่จะทำเอามีคดีเรื่องนี้เข้ามาอีกก็ต้องโอนไปให้ส่วนกลาง ก็ว่าไงบ้างก็โอนไปให้ส่วนกลางทุกครั้งก็ไม่ว่าอะไรนะก็โอนไปก็ติดต่อ แล้วก็มีการสอบถามไปที่ตำรวจภูธรมุกดาหารแล้วด้วยก็บอกว่า คดีอาจจะไปอยู่ที่สภ.เมืองนะนะอดีตก็ไม่รู้นะ มุกดาหารเขาก็เห็นด้วยเขาก็เห็นด้วยว่าก็ยินดีให้ตปส.ร่วมกัน สืบคดีเรื่องนี้ด้วยทำคดีเรื่องนี้ด้วยว่างั้นอันนี้ก็เป็นข่าวกราว ของที่นั่นว่ามีอะไรบ้างก็นี่ก็มีสองเรื่อง ส่วนที่จะมีการออกหมายเรียก ใครบ้างบุคคลที่เกี่ยวข้อง ที่มาจะไม่ให้ปากคำอีก ที่เกี่ยวข้องก็คือคนที่ทำการบุกรุกป่าตอนนั้นเลยนะบุกรุกป่าที่ว่าตัดไม้ตัดอะไรกันนะนั่นแหละ ว่ามีใครบ้างเห็นว่ามีกันหลายคนนะพอเห็นกันแล้วว่ามีกี่คนนะหลายคนเนี่ย บางข่าวก็บอกมี10 กว่าคนหรือว่า7-8 คนก็แล้วแต่นั่นก็แล้วแต่เรื่องของเจ้าหน้าที่เขาอาจจะออกหมายเรียกว่าให้มารายงานตัวนะครับ นี่ก็พลตำรวจตรีพิทักษ์ก็บอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าต้องดูว่าในวันที่ลุงพลเนี่ยชื่อได้นะเพราะว่าเขารู้แล้วลุงพลไป รับทราบข้อกล่าวหาแล้วที่สภ.กกตูมวันนั้นนะที่ว่า ประกันตัวกันมาประกันตัวกันมาแล้ว รับทราบอันนี้ลุงพลก็รับทราบข้อกล่าวหาเลยนะ แต่ว่าคนอื่นนี่น่าจะยังนะ แล้วก็เนี่ยเขาบอกลุงประกันตัวมาแล้วนี่เนี่ยตัวนั้นแหละที่ไปกันนะนั่นแหละ ที่ว่าไปกันแล้วก็ ป้าแตนก็ไปประกันกันมาเท่าไหร่เป็นแสนเนี่ยผมไม่นั่นนี่ไม่แน่ใจนะนั่นแหละนั่นแหละเรื่องวันนั้นแหละนั่นแหละคือน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ มีแล้วก็มีผู้ถูกกล่าวหาหลายคนหนูหลายคน ยังไม่รับทราบที่ยังไม่รับทราบ ข้อกล่าวหานี้จากที่โรงพักที่สภ.ที่ไหนก็แล้วแต่ยังไม่มีทีผมว่าน่าดีว่านะเห็นเขาว่า มีผู้ถูกกล่าวหารายอื่นเพราะคดีนี้มีหลายคนคดีนี้มีหลายคนนะ ตำรวจอาจจะเรียกหมายเรียกให้ไปรายงานตัวที่ไหนที่กรุงเทพ ที่ส่วนกลางก็ได้ ถ้าไม่ไปรายงานถ้าไม่ไปที่สภ.กกตูมนะ ถ้าว่าเขารู้ว่ามีใครบ้างก็เขาอาจจะว่าคือไม่ต้องให้ตำรวจ ออกหมายเรียกอะไรนะคือเราไปเลยว่า ผู้ที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยคือถ้าไปรายงานตัวที่กกตูมเลยก็ ก็น่าจะได้นะรายงานตัวบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะไม่ต้องไปส่วนกลางเพราะถ้าไปส่วนกลางนี่มันหลายเรื่อง เดินทางบ้างเสียค่ารถบ้างเสียอะไรหลายเรื่องเพราะเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม แต่ถ้าว่าเนี่ยไปตรงนี้ได้เลยบอกนี่ไปรายงานตรงนี้ได้เลยรู้ว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นด้วยน่าจะโดนแน่หรือไม่โดนก็ลองไปดูก่อนใครก็แล้วแต่ไปตามก่อนว่าเนี่ยผมแบบนี้โดนไหมเนี่ยผมมารายงานก่อนน่าจะได้น่าจะได้นาเดชน์ว่าไปนะเราไม่ต้องไปกรุงเทพเป็นเสียเวลาไปกรุงเทพเหมือนวันสองวันเนี่ย ไปแค่แป๊บเดียว มันไกลอ่ะมันไกลตรงกลางก็ว่ากันไปว่ากันไป ส่วนเรื่องที่ลุงบอกว่าคดีรุกป่าเนี่ย แกบอกว่าอย่างนี้แกบอกว่าคดี รุกป่าเนี่ย หรือว่าคดีที่ตัดไม้ป่า มันน่าจะทำที่นี่ได้ที่สภ.กกตูมไม่น่าจะย้ายไปส่วนกลาง อันนี้ก็ ทางตำรวจก็บอกว่า มันต้องแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขา แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาอันนี้ก็ ไม่ใช่ว่า ผู้ที่กระทำผิด จะต้อง มาบอกว่าจะทำคดีที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ประมาณนั้นนะเนี่ยพลตำรวจตรีพิทักษ์กล่าวว่าอันนี้ก็เป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานไม่ใช่อยู่กับความต้องการของผู้ถูกกล่าวหาอันนี้ ผู้มันต้องมีกันที่ไหนยังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะนั่นเองก็ ว่ากันไปตามนั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าผู้ต้องหาบอกว่า เกิดที่นี่ก็ทำคดีที่นี่ก็ไม่แน่ใจนะนั้นก็ว่ากันไปเพราะถ้าทำคดีที่เนี่ยมันก็จะใกล้ไงเราไม่ต้องเดินทางแต่ถ้าไปส่วนกลางมันก็จะ ไกลสักนิดหนึ่งมันอาจจะเดินทางใช้เวลาวันสองวัน แล้วต้องไปว่ากันที่นู่นก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาอันนี้ก็ว่ากันไปนี่ทางตำรวจเขา ก็มีเนี่ยสองเรื่องที่ว่า ทางผบ.ตร.เขามา แถลงการเรื่องก็หลายเรื่องแหละแต่มันมีเรื่องนี้มาด้วย พ่วงเรื่องนี้มาด้วยอันนี้ก็เอาข่าวคราว มาอัปเดตให้ฟังว่าไปถึงไหนแล้วนั่นแหละก็นั่นเองก็ มาบอกมากล่าวกัน ว่าคดีของน้องชมพู่ ไปกันถึงไหนแล้ว ทีนี้คดีมันก็มีหลายเรื่องเลยนี่มันทั้งคดีน้องของชมพู่เลยนี่มีเรื่องของการตัดไม้ด้วยอะไรเงี้ยมันพวงกันไปหมดเลยผลพวงกันไปหมดเลยถ้า ไม่มีใครตัดไม้ก็มีแต่คดีน้องอย่างเดียวก็ไม่มีอะไรนี่กลายเป็นว่า ตัดไม้เข้ามาอีกโอ้ยิ่งกันเป็น นู่นนี่นั่นก็มาโอ้มัน เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะจบมันจะอะไรลงยังไงก็ติดตามกันไปติดตามไปณเดชน์ก็พยายามติดตามเอาข่าวคราวมาคุยมาบอกกันมาคุยมาบอกกัน ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ที่เข้ามาดูมาชมให้กำลังใจณเดชน์วันนี้ก็ฝากช่องณเดชน์ด้วยฝากช่องนี้ด้วยเดี๋ยวพยายามเอา ข่าวของที่ในกกตูมเนี่ยมาคุยกันว่าดูที่ว่ามันจะถึงไหนยังไง ข่าวที่ดีๆนะไม่พาดพิงถึงผู้ใดพยายามไม่พาดพิงจะไปเหมือนกับว่าเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆ บางท่านอาจจะไปดูของช่องใหญ่แล้วแหละแต่นี้ก็เด็กมา เสริมๆนิดๆให้ดูกันเอาไปถึงไหนแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ